สามสองหนึ่งของลิเวอร์พูลครับ อ่าจบครับ
อ่ะพี่โมไปไหนพี่โม
เอาละครับมาครับที่ดอฟการเกมนี้ครับเป็นเกม เชื่อมสัมพันธไมตรีเพื่อ ละลายความคิดฮอดครับ นี่ฮะไปที่อดิศักดิ์ครับออกซ้ายไปไปที่ท่านรองสนนะ มาที่ผู้กองสันติ มาที่ประธานหมูครับนี่วันมาในนาฐานะที่ปรึกษาท่านผู้การครับวันนี้เบอร์ห้าสิบสี่ มาทอที่สุวพล น้องปลื้มครับ มาที่ฉลองมาครับหวานใหญ่ผู้การแต่บอลสวยงามเหลือเกินเอ้ามาสันติครับแต่บอลไว้ได้ไปที่ท่าน เจษฎากรหรือเกินไปครับโอ้โห เอาแล้วครับก็มีได้ขึ้นมาฝั่งของ ทางด้านรวมดาราบ้างครับ มาที่ไผ่พงศธร มาไผ่พงศธรบอกว่าขึ้นกราบซ้ายให้หน่อยโอ้จะคอครับเสียเม้งบอกโอ้โหแค่จะยืนก็คงจะไหวไหม ไม่กล้าชาร์จครับมาที่รองมาครับ จากความใหญ่ครับ แต่บอลลูกนี้แนวเลยครับท่านเจษฎากรครับสารวัตรเจตครับโอ้ยลูกนี้โดนแหมไม่มีดิสเบรกครับอายุเยอะกันแล้วนะครับฉะนั้นต้องระวังครับ มาที่ผอ.สมชายผอ.ชัยนรงค์นี่สาธารณสุขครับไผ่พงศธรเคาะสั้นๆ เอาลีเส้นด้านขวาครับไปที่ประทิน นี่เจ้าของธุรกิจแต่สินค้าหลายตัวครับก็ติดตามครับได้ครับมาที่ไผ่พงศธรครับฝากไผ่คอฟฟี่ด้วย และก็ผลงานเพลงครับมุกดาหารบ้านเฮานี่ขาดไม่ได้คนคุณมุกดาหารนะครับเพลงเพราะเหลือเกิน มาที่ชัยนรงค์ครับ ชัยนรงค์ ดู ลูกดีครับมันไม่ถึงเสียเม้งครับ ตัดบอลมาครับตำรวจภูธรครับ โอ้การเซตบอลค่อนข้างดีครับตำรวจภูธรครับผอ.ลิขิตแม่เล่นเร็วโอ้ยผอ.สมชายครับไปที่ผอ.ลิขิต ไปที่ป๊อกป๊อก ป๊อกป๊อกนพรัตน์ ไปที่หนุ่ย มาที่ผอ.สมชายโพธิ์สวัสดิ์ ลูกนี้เคาะสั้น มาเข้ามาที่ต้นรัก ยกลูกนี้ไม่ผ่านมาผู้กองตั้ง มาเข้าทางผู้กองสันติบ้าน สารวัตรเจตสารวัตรเจตเทิร์นได้ขอมาที่ท่านผู้การครับโอ้ย ยอมง่ายๆครับสำหรับออสตาครับ โอ้ย อันนี้ต้องขอบคุณนะฮะที่จะเป็นตัวจริงตัวสำรองครับ บอลกระชับมิตรแบบนี้ครับใครๆก็อยากสัมผัสครับเพราะว่ามีไผ่พงศธร ยกบอลมาที่ไผ่พงศธรครับนี่เคยเล่นที่สมุทรสงครามมาแล้วและก็ชลบุรี และก็ ยโสธรครับไผ่พงศธร ระดับฟุตบอลอาชีพนะครับเป็นนักแสดงด้วยเป็นนักฟุตบอลครับ เป็นนักร้องนักแสดง นี่ก็เพลงดังๆในสมัย สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ที่โอ้โห หนุ่มรูปหล่อจากบ้านไกลครับ ที่ไปล่าฝันที่กทมครับไผ่พงศธร ไปที่สนทศักดิ์ครับเอาไปที่ สันติ เคาะเข้ากลางมาครับมาท่านสารวัตรเจตครับแต่แทงลูกนี้ไปที่แม่ท่านรองสงการเข้าช้านิดเดียวครับประยุทธ์เก็บบอลไม่ได้ครับ มาที่หน่วย หน่วยช่องเจ็ดสี่ก็มาที่ผอ.สมชายโพธิ์สวัสดิ์ มาที่ต้อนรับ ต้อนรับว่าไปที่เสียเม้งเสียเม้งครับมาโอ้ยคิดนานได้หน่อยครับคิดนานไม่ได้ครับเดี๋ยวผมร่วงไปแล้วสันติครับ สันติครับผู้กองสันติจากคำปลายให้กับท่านผู้การครับป้ายังได้ครับโอ้โหผ่านตรงนี้สวยครับอดิศักดิ์เก็บไว้ได้ครับเทิร์นบอลมา แล้วก็เคาะมาที่สันติ สันติครับต้องเคาะมาที่ท่านรองมาครับ รองมาเคาะมาที่สันติสันติเคาะไปที่ท่านผู้การครับท่านผู้การไพโรจน์โอ้ย
โอ้เรียบร้อย
โมงครับนู่นนะมาจากแถวตะวัน ภาคตะวันออกด้วยนะ มาที่สมชายพงษ์สวัสดิ์ครับผอ.สมชายเคาะมาที่หนุ่ย หนุ่ยครับปาดกันเท้าด้านนอกไม่ผ่านอดิศักดิ์ มาที่ภูมิกับบอยครับจะเด็ดปรีพูน โอ้ยเสียบอยครับ ปาดทานหมูเอาลูกนี้ครับน้องจ่าไปแล้วครับตัดในครับโอ้ยกาจะไปต่อจังเสพสองครับโอ้ย โดนลุมสามสี่ครับไม่รอดครับจ่า ที่อดิศักดิ์ครับ มาที่ ประธานหมู หรือว่าประธานกตตรครับ คณะกรรมการตรวจสอบการบริหารของตำรวจ ไปที่ ลิขิตวิจิตรบุญวันครับโดนประยุทธ์ฉกไปแล้วพอบี และก็อดิศักดิ์หลุดอดิศักดิ์เจอไผ่พงศธรจิ้มลูกนี้มาที่ เสียเบงโอ้ยเข้าไปหรือยังเข้าไปหรือยังเข้าไปแล้ว อ่านะมีการเปลี่ยนตัวได้ตลอดเวลานะครับแต่ว่าผู้เล่นในสนามนะครับต้องไม่เกินนะครับ ผู้เล่นในสนามต้องออกอ่านะครับจาครับไปที่เสียเม้งครับลูกนี้ลึกไปหน่อยครับผู้เกาตั้งไปที่อดิศักดิ์ อดิศักดิ์ไปที่รองใต้ จิตเตชิตบำรุงครับไปที่รองมาร์คไอ้รองอาร์ต ท่านสงกรานต์ครับโอ้ย มาที่ไผ่วงศธร ขอลูกนี้จะถึงก่อนหรือว่าประตูถึงก่อนโอ้ โอ้อดิศักดิ์ปล่อยบอลช้าสองรอบเลย มาที่ผู้กับวิจิตรเดินวันไม่รู้กันกับท่านรองสงกรานต์โอ้ย มาต้องมานั่งคุยกันก่อนไหม มาที่หมูครับ บานี้ บานี้ที่มาที่วิจิตร หมูครับโอ้โดนท่านรองอำนาจกดดันโอ้โหกดดันแบบสุภาพมากครับท่านรองอำนาจเบอร์ยี่สิบเจ็ด โอ้นี่ใส่แว่นเหมือนกับเอกาดาวยุทธครับของฮอลแลนด์ประมาณนี้ ออสตาครับ โอ้โหครับไผ่พงศธร มาก็ สวยงามเหลือเกินครับเจ้าสิงห์ชัย มาเขาเรียกว่า step over ให้ดูสักหนึ่งดอก โอ้โหมาที่ปานิธิ ขอจอแนวลึกบ้างครับไปยาวๆได้เลยครับโอ้ แล้วก็ ขอเข้าในครับสั้นไปหน่อยครับโอ้ย ลูกนี้เก็บไหวนะครับเสี่ยวแดงอ่าเจอทางด้านผู้กองสันติเก็บบอลได้แล้วครับ แล้วก็เป็นริมเส้นด้านซ้ายยังไม่ปล่อยบอลยังไม่จ่าย จ่ายมาแล้วครับไม่ผ่านซะด้วย ด่านเยอะเหลือเกิน ออกเมื่อเหงื่อออกและความสุขมันจะเกิดขึ้นครับสารเคมีความสุขจะทำงานปฏิกิริยาสารเคมีในร่างกายของเรานี่มันชอบความทรมานนะครับ นี่ ไปที่แชมเปี้ยนครับ แชมเปี้ยนเข้ามาที่สันติเออลิขิต โอ้มาที่อ้วนหมีอ้วนครับเข้ามาที่ไผ่พงศธร ไผ่พงศธรครับไม่ไม่มีตัว support ต้องคืนหลังครับ โอ้ยลูกนี้คิดนานไปหน่อยครับหมีอ้วน ไปที่รองสงกรานต์ครับภูมิกับวิจิตรบุญวันโอ้ยเอาไปที่สารวัตรแจครับ ออกซ้ายไปครับอุ้ยรองสงกรานต์แล้วใส่ผ่านโล่งๆยิงกี่โมงไม่ยิงซะงั้นโอ้ยถ้ายิงเบาขนาดนี้ก็ เขี่ยจะดีกว่าครับไม่ต้องยิงครับผม มาที่ไผ่พงศธรครับ นี่ของจริงครับจะผ่านด่านนี้ได้ไหมนี่เบอร์ห้าที่สองนี่โอ้ยอีกท่านหนึ่งครับที่รักฟุตบอลนะครับผู้กำกับบอยท่านพันตำรวจเอก เจเด็ดปีบูล นี่นะก็มาช้าหน่อยแต่มาด้วยใจครับแล้วก็นี่ต้องขอบคุณนะก็ทุกทุกท่านวันนี้คงกำสร้อยครับนี่แหละครับดีด้านน้องนัตตี้ ฝั่งนี้ใครเป็นใครโอ้ น้องโอภาสใช่ไหม โอภาสหรือโอกาสอะ โอภาสด้วยหรือพุก
พุกใช่ไหม โอภาสว่าโอภาสว่า ชัชวานนะ
จำว่าเป็นโอภาส ชัชวานพุกชัชวาน มาที่ไผ่พงศธรครับเคาะมาที่ประยุทธ์ ถ้าใครเล่นไม่เข้ากับไผ่พงศธรนะครับช่วยมาจับไม้ด้วยหรือที่เจอโบจัดให้ ไผ่พงศธรครับโอ้พยายามหาคู่ขาเพื่อเซตบอลหายากเหลือเกินครับ มาที่ท็อปทองแดงครับกมลสิงห์ไปที่ประยุทธ์ ยังไม่ปล่อยครับมาที่แชมเปี้ยน ขอมาที่ลิขิตหาคุ้มคำ ขอมาที่ไผ่พงศธรโอ้ถ้าไผ่พงศธรต้องมาเก็บบอลเซตบอลเองแบบนี้เมื่อไหร่จะได้สกอร์ โอ้ตัดบอลสั้นไปหน่อยครับจ่า โอ้หมายว่าแดนหลังของออสตานี่ เล่นบอลแบบหาบอลขึ้นไปอยู่ในแดนคู่ต่อสู้น้อยครับ
ขวามาครับไผ่พงศธรครับมีโอกาสครับและจีมีพื้นที่เยอะเหลือเกินครับแต่ว่าแม่มัน จับไปที่โอเล่โอเล่คอสคืนมาช้านิดเดียวครับเจอกับเผ่าพงไทยครับปี้ทำให้เสียทรงเหมือนกันครับ
มาที่ไผ่พงศธร มาที่จาครับ มาที่ไผ่พงศธร ไผ่ครับเอาขวาไปโอเล่ครับคัตแบ็กมา
ไผ่พงศธรเสาไกลพักโอ้โหสวยสั้นครับโอเล่ ตอนนี้แล้วก็ ไผ่พงศธรไม่กล้ายกชิปเอาครับมาได้โบงครับแล้วก็ใส่พานจ้า
นะเมจิกแลนด์จากร้อยเอ็ดมาด้วยและทีมงานครับและก็ลูกนี้โอ้ย ว่าผู้กำกับพันตำรวจเอกอุกฤษสิงห์ อะไรนะสิงห์อะไรนะ สังฆ ผู้กองตามเมดบี้อยู่ พอมาที่โอเล่ อูมาที่จาครับ
จาสวยไปเองครับแล้วก็สวยงามครับโอ้ ไปไม่สุดแล้วใส่พานให้กับกมลสิงห์ครับโอ้ยกมลสิงห์มันโอกาสมันหายไปแล้วครับลูกนี้โดนปิดโดนบังหมดแล้วครับโอ้ย้อนหลังอีกโอ้ยครับงามเหลือเกินครับพักแบ็คเข้าในครับโอเล่ไปโอ้ย และยกมาลูกนี้ไปไม่ร่วง โอ้โห
มาที่สทกำพลสทกำพลช้าไปหน่อยพุ่งกับบอลที่ไปหน่อยไอ้ท่านรองต้ารองต้าคึงอยู่คึงอยู่ไปเองยิงเองไหมยิงเลยโอ้ย แม่เจ้าสมกับคำล่ำลือแม่ไปอบรมสี่เดือนนี้มีผลงานแล้วครับท่าน ลานั่นคือพันตำรวจเอกกิตเตชิตบำรุงครับ หายใจลดต้นคอครับทดเวลาบาดเจ็บสี่นาที โอ้นะมีการเปลี่ยนตัวลองสนลงไปนี่มีสกอร์เลย โอ้ไม่ธรรมดา มาที่ลิขิต มาที่สทกำพล ขอให้จ้า จ้าเล่นเองหรือเปล่าโอ้ให้ไผ่ครับ พอมาที่หมีอ้วนไผ่พลทรครับเก็บบอลไว้ได้กลางสนามครับ ลูกนี้จะพลิกไปหรือว่าจะทะลุเอง อูเจาะทะลุครับ ว่าแต่ว่ามันมี ท่านปัญญาวัฒน์ดักอยู่ครับมาเข้าทางปลื้มครับปัญญาวัฒน์ตัดบอลมาแล้วไปที่รองมาร์คโดนกดดันซะแล้วโดนกดดันรองมาต้องเซตบอลไปที่สุวพลไปโอ้ลองสนคันเทพแต่ว่าแม่ มันไม่ตรงเพื่อน เอาละครับมาที่ ไผ่พงศธรครับมาที่ผอบีให้ไผ่ทียกบอลอุ้ยมาที่เบอร์สิบสามครับตัดบอลมาสวยงามไผ่ยังได้บอลครับได้ตัดได้สวยงามครับนี่กับพลิกเท้าก็เรียกว่าฟุตออฟไซด์ครับจากไผ่พงศธรมาที่ไผ่พงศธรอีกที ไผ่ครับยกบอลมาให้กับผอบีมาเข้าทางตุ้มกับบอยเอาใส่พานให้กับท่านพุ่มกับวิจิตรบุญวันแล้วก็ยังไงครับไปเองหรือว่าจะรอเพื่อนพัดในใส่พาน
เรียบร้อย
ลงแล้วลงอีก
เรียบร้อย
แล้วลงอีกลงแล้วลง
เออ
ที่ท่านรองต้าครับ จิตเตชิตบำรุงครับเซตบอลให้กำเกินไปที่วงกัดบอยครับ จะเด็ดปีพูนเอาขวาไปที่สันติศรีมาลาใส่เสาแรกโอ้ย เอาละครับสามประตูต่อสามครับกลับมาเสมอกันครับ ลมหายใจสุดท้ายช่วงสุดท้ายก็ต่อฝั่งหมดเวลาครับแล้วก็จบด้วยสกอร์สามประตูต่อสามต้องขอบคุณทุกหัวใจที่ให้กิจกรรมนี้มีเสียงหัวเราะและมีรอยยิ้มกับทุกท่านครับแล้วก็ต้องขอบคุณกลับไปที่ตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารครับ แล้วก็
เดี๋ยวก็ประเทศไทยเอา
เคาะเคาะเคาะมาครับมาที่ชัยนรงค์มาที่
อ่า มั่ว
กำพลเสียบอล ดำเกินหนึ่งบอลโว้ย
โอ้
ฟุตบอลของตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารมาเจอกันที่สนามเดอบุญฟิลสเตเดียมแห่งนี้ครับต้องขอบคุณกับสนามเดอบุญฟิลสเตเดียมด้วยแล้วก็ขอบคุณนักยอครับแล้วก็ขอบคุณกับหรือว่าท่านธนงศักดิ์ใจคงนะแล้วก็ ขอเสียงตบมือให้ผ่านหน่อยเลย วันนี้
กินไป สามนิ้ว โอเค เจอเจอ ให้เปลี่ยนโอเคทำหน้าดีๆสิลูก
หนึ่งสองสามสองสามโอเคหนึ่งสองสาม
วันนี้ก็มีความสุขครับเหงื่อออกก็สร้างความสุขครับสารไดฟามีนหลั่งไหลในความสุขเต่งเต้น นะก็ขอบคุณ